อ่าฮะโอเคครับผมสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนพี่ทุกคนครับสวัสดีวัยรุ่นปีกาทุกท่านวันนี้เราอยู่กับเจ้า Trickster วันนี้เดี๋ยว เรา skin นี้ไปเล่นเนี่ยวันนี้เราจะไปเล่นเป็นสายเปิดตู้เร็วแล้วก็ ปาดาวกระจายทะลุนะครับผมปามีดเนี่ยปาดาวกระจายแล้วปามีดทะลุนะครับส่วนเซต perk ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับใครที่รู้แล้วก็สามารถข้ามได้นะครับอันแรกก็คือเป็นเสาขาวเฮนะของอีกานะครับก็คือแขวนระเบิด4ครั้งนะครับตัวนี้ก็คือกระทืบออร่าของ The Night นะครับ แล้วก็เป็นเครื่องทรมานสตีเล็กอันนี้ของ The Legion ก็คือตัวเนี้ยเปิดตู้เร็วนะครับ 50% แล้วก็มันมี passive แฝงก็คือถ้าเซอร์เข้าออกเร็วๆอ่ะเขาจะติดปลอกกำบังนะครับ30วิและกรีดร้องพร้อมกับเผยตำแหน่งให้เห็นเป็นเวลา4วินะครับกับตัวนี้ครับเส้นแสงเสื่อม3ของ The Play ครับเจ้าแม่อ้วกก็คือล็อกเครื่องนั่นเอง120วินะครับแล้วก็ที่ผมบอกว่าเป็น combo 75% ก็คือตัวนี้นะครับ เมื่อเติมมีดที่ตู้ล็อกเกอร์นะครับ อันนี้เป็นฆาตกรรมอันมีท่วงทำนองนะครับชื่อเขานะครับก็คือเมื่อเติมมีดนะครับที่ตู้ล็อกเกอร์นะครับความเร็วในการเติมมีดเพิ่มขึ้น 25% ครับ 25% กับเรามีตัวนี้ 50% ครับเปิดตู้เก็บของรวดเร็วขึ้น 50% ครับ50บวก25เป็น75นะครับก็คือมันน่าจะเร็วมากๆเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้ผมเอารอบนี้ผมเอาอันนี้ไปเล่นครับเป็นซิงเกิลรักหันใจครับก็คือมีดแทงทะลุครับผู้รอดชีวิตนะครับ คนไหนที่โดนมีดเล่มเดียวกันนะครับเป็นคนต่อไปจะโดนการฉีกขาด 50% เหมือนโดนครึ่งหนึ่งนั่นเองนะครับเป็นการฉีกขาดครึ่งหนึ่งนะครับส่วนก็เส้นหัวตัวเป็นบวกแต้มไปกันเดี๋ยวมาดูกันว่า Trickster เราไม่ได้เล่นนานจะ ไหวหรือเปล่าครับหลังๆมาเล่นแต่เซอร์ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่าครับผม let's go มาชันมึงย่อยยับ มีเค้กซะด้วยสวยงามพี่ปะ ล็อกเครื่องได้ดีมากๆครับ สวยงามเลยแต่เซอร์น่าจะเกิดด้านหลังนู่นแหละ นั่นไงผมเจอใครเอ่ย วิกตอร์หรือเปล่า สวัสดีพี่ฟาดเลยครับ เอา โอ้โหแล้วล็อกเครื่องจะหมดล็อกเครื่องจะหมดไม่เป็นไรไม่สนใจไปเลยครับ ไป โอ้โหล็อกเครื่อง ถอนเสาด้วยไม่เป็นไร ได้ คอเด็ดใช่ปะถอนเสาเมื่อกี้ โอเคอยู่ด้านล่างครับ มีคนวิ่งมาช่วยเหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับ เห็นคราบแดงๆยัง โอเคช่วยละ เฮ้ ไปไหนกันนะ โอเค ระเบิดของจินแน่นอน หรือว่าของมิเคล่าวะ มูดอก เข้าตู้เหรอ ไม่ใช่โอ้โหเราเก็บโคตรเร็วเลยครับผมบอกให้ อันแน่ บอก ไหลยาวงง วับเลย ไปดีกว่าเราไม่มีกั้นครับไม่เล่น เราไม่มีกั้น เฮ้ยเจอ ใคร เจอใครวะ เอ้าคนเดิม ผมไล่เลย เปลี่ยนใจละ ไม่ไล่ดีกว่า อะไรจีนอะไรจีน จีน พับเลย โดด ปะ มีไฟฉายนะคนนี้ วิ่งมาถอดเสาปะ ไม่ครับ ปะเสาขาว โอเคลงเครื่องนี้ครับ มีคนเพิ่งออกวาร์ปมาน้าว เออไปไหนเพื่อน เสาขาวสองคนเลย ป่ะ โอเคลงเครื่องเดิมครับ อะไร เฮ้ยมีดหมดมีดหมอหมดมีดหมอหมด ขอตีสดแล้วกัน ปะอุ้มดิพี่ ปะ ลงเสาขาวไปแล้วก็เสานี้เลย ไม่เงี้ย 75% นะโคตรเร็ว โคตรเร็ว ยังคงปั่นกันต่อยังคงรักเครื่องนี้มากๆ กระทืบก่อน โอเค ขยันขยันระเบิดซะด้วย ใจเพื่อน เฮ้ยเม็ดเดียวอ๋อไม่ใช่เขาเพิ่งเจ็บ ไปไหนพี่ อีกโกยอ่ะ นัดเดียว เออ วิกตอร์ลงเสาขาวไปเรียงได้ยังครับ มาเสาขาวคนที่3นี่ ลงเครื่องเดิมปะ เขาเล่นบ้านเล็กเพราะว่าเขารู้ว่าผมไม่มีกั้นครับ นี่ไงตัวถอนเสา ตัวถอนเสา พับเลย พับเลยพับเลย ปะ เสาขาวปะ ลงเครื่องเดิม โป๊ะ แสบตาเหลือเกิน เฮ้ยแล้วติดปอกกำบังเขาน่าจะมีหลุดฮุกเองครับ ว่าแต่วิ่งไปนู่นแล้วครับ เข้าโบสถ์ ปะ ตามกันหน่อยเพื่อน เอ้ยผมดูด้านหลังนี้ก่อน อันแน่ ปั่นชิวปั่นชิว ปั่นชิว ปั่นชิวเลยปั่นชิวเลย มันชิวเลย โอ้โหมี balance ซะด้วย มี balance ซะด้วย ออกขวา เออ เดี๋ยวเข้าไปได้อยู่ไม่เป็นไร สามรอบนะ อะไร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  อืมหืมหืม ไล่เลยครับ ไปเอาเพื่อนขึ้นละ อุ้มไปตัวไฟก่อน ปล่อยให้มันช่วยคนนั้นขึ้นไปไม่ละ เอาอะไรอะไรเพื่อนอะไรอะไรอะไรเกิดอะไรขึ้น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 มิกล่า เกิดอะไรขึ้นมิกล่า เกิดอะไรขึ้นมิกล่า เอ๊ะ <laughs> ตกใจเหรอเพื่อน ตอนแรกผมว่าจะเก็บมีดเหมือนกันนะ ตอนแรกก็ว่าจะเก็บมีดเหมือนกัน ป่ะ ในแข็งโอ้โหตายยากซะด้วย แข็งมีแข็งสาย ตามเลยครับ ทันปะคิดว่า หืม ปะ ตรงนู้นมีคนนะครับ ใครอะ วิกตอร์ เราไม่เล่นตรงนี้ครับ เราไม่มีกั้นหน้าต่าง เราไปกันต่อ อันนี้ quest ผมเสร็จหรือยังวะ น่าจะเสร็จแล้วนะ มีคนวิ่งมาแล้ว เอา ยัง ไปเถอะเพื่อน ต้องเอาตายครับคนนี้ ไม่ได้ อันตราย เดี๋ยวเครื่องเดียว นี่ไง มิเคล่า ตกใจหมด เราไปไล่อีกคนหนึ่งเลยครับ วิกตอร์เนี่ยอยู่บ้านเล็ก มันคือหนึ่งในแผนใช่ไหมล่ะ วิกตอร์ปั่นอยู่ตรงนี้หรือเปล่าเพื่อน นั่นไง <laughs> จริงด้วย ใจ เอาไปก่อนหนึ่งแผล หวัดดีพี่ หลงไฟ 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 วิกตอร์ phase ไหนแล้ววะ ไม่ phase สุดท้ายปะ เมื่อกี้ผมตีล้มไหนวะ ล้มอยู่ข้างล่างครับ ขาดไปนี่ละ มีโอกาสที่เขาจะลงหลุมได้นะ ขออนุญาตฟังเสียง ชอบเล่นมากใช่ไหมบ้านเล็กอะเพื่อน ชอบเล่นมาก ชอบเล่นบ้านเล็กมากๆป่ะ อะไร หาตู้ ไอ้เหี้ยเก็บเร็ว 75% ป่ะ เริงระบำ คำซาบิดะ นี่
<laughs> 감사합니다.
คันซามิดะ quest เราเสร็จไปเรียบร้อยครับ เราเสร็จทั้ง quest นี้แล้วก็ quest นี้นะครับ สวยงาม ได้มา 44,000 ครับแต้มบวกอีก2โอ้โห เจอจุติ 99 ขอร้องมันสุ่มยังไงวะเนี่ย ผมเพิ่งจุติ 4 เองเพื่อน <laughs> โอ้โหมีคิล่าลีดจุติ 22 จะบ้าตาย โอเคครับผมสำหรับ The Trickster หรือพี่เกาหลีลูกรัก ก็ไว้พบกันใหม่ครับสำหรับวันนี้ขอลาไว้เพียงเท่านี้ครับผม บาย